อะไรนะคะ
แป๊บนึงค่ะ คุณแพนเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่เราคาดการณ์มา2 เดือน
เออก็ตอนแรกพี่แพนบอกว่าไม่
แล้วมันก็เป็นจริง
หรือมันเป็นจริงอยู่แล้ว
ตอนแรกพี่แพนเหมือนปฏิเสธน่ะ
ๆ ตอนแรกบอกว่าดูคิวอยู่
เออ
เช็คคิวกันอยู่ พี่เต้ก็น่ารักมากก็ถามแบบนี้จริงๆทุกปีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วปีนี้พี่เต้ก็เลยบอกว่าโอเคมันเป็นอะไรใหม่ๆ ในคอนเซปต์ใหม่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็เลยคิดว่าเอออยากจะได้ร่วมงานกัน ก็พอดีว่าคิวก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ตรงกันก็เลยอ้าวลุยค่ะ
จริงๆเขาติดต่อมาเราตีโจทย์ความเป็น The Face ยังไงบ้าง
จริงๆ เรากลัวเหมือนกันนะ เพราะว่าหมายถึงว่าด้วยความ The Face มันหลายอย่างมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็จริงๆ The Face ไม่ใช่แค่นางแบบ แต่ว่านักแสดงแล้วคนที่เหมือนกับรอบด้านจริงๆอะเราก็เลยรู้สึกโอ้โหรายการนี้แบบทดสอบความสามารถหลายอย่างจังเลยเนาะอะไรเงี้ยมันแบบมันตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าโอเค เมื่อพร้อมดีกว่าเมื่อถึงเวลาก็ครั้งนี้ก็เลยอาจจะทุกอย่างลงตัว ก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมด้วยค่ะ
ใน part โมเดลเราเข้าใจได้แต่ใน part ที่ต้องฟาดฟันอย่างเงี้ยแพนต้องไปเพิ่ม
ค่ะ
skill ยังไงบ้าง
นี่จดคำศัพท์แล้วนะ จดคำจดมีมแล้วว่าต้องพูดคำว่าอะไรบ้างเพื่อนๆนี่ส่งมาบอกกันเลย
เอาเหรอ
ต้องอย่างนี้นะ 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 ทุกคนแบบเป็นเทรนเนอร์มาก คือจริงๆแล้วว่าชอบอย่างหนึ่งในครั้งนี้คือหมายถึงว่าพี่เต้เองเขาก็เน้นในเรื่องของเขาเรียกไงใน value ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้ทุกคนเป็นคุณในแบบที่สวยเพจแล้วก็มา fight กันจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็พยายามจะเป็นเราในหลาย ๆ รูปแบบในรายการ The Face
เราต้องดึงอีกกายหยาบของเราหนึ่งออกมา
ด้านมืดดึงด้านมืดเรียกว่าดึงด้านมืดของเรา
ไอ้ ใช่การด้านมืด ใช่เราก็พยายามจะใช้เมื่อจำเป็นเมื่อต้องถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆด้านมืดของเราใครได้เห็นบ้างครับผม ครอบครัวคนรอบข้างใครได้เห็นบ้างที่รู้สึกว่า
พี่หมีพี่หมี
อุ้ยตายแล้ว <laughs> นั่นเป็นชื่อแรกที่นึกขึ้นมาได้ <laughs> พี่หมีจริงๆก็ มันเขาเรียกว่าดีเราพยายามจะมีสติดีกว่าในการทำงานในการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันจะต้องมี part ที่ต้องแบบต้องดุต้องโกรธต้องแบบต้องอะไรที่ control ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีบ้างแต่พยายาม ซึ่งเราก็พยายามจะให้น้องๆทุกคนอะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่บอกน้องคือว่าทุกคนต้อง strong ทุกคนต้องมี energy แล้วก็ต้องปล่อยพลังตรงนั้นออกมา fight กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหลายคนก็
เมื่อกี้บนเวทีก็เห็นแล้วว่ามาเดินให้เด็กมันดูอันนั้นก็คือแบบ
ก็ดูเด็กตีกันแบบนี้ดูซิคือเราก็แบบจะปล่อยให้ตีกันตลอดก็คงต้องห้ามนิดนึงก็ต้องมีบ้างค่ะ
เออ เออจริงๆแพนรู้สึกว่าหลายคน
แล้วแพนเค้กเม็ดเยอะไหมคะ
ไม่เท่ารายการค่ะ
เออ
<laughs> รายการเม็ดเยอะกว่าค่ะ
เออเหรอแต่คนมองว่าเราเป็นเรื่องราวดีๆกับแพนเค้กโลกสวยมันจะแบบ
ค่ะ เอาจริงๆ3คนน่ะคือเรื่องราวดีๆหมดเลย3 คนเนี่ยพอยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะแบบพี่ขอโทษนะคะหนูขอโทษนะ
เออ
ก็จริงเหรอ
คะพี่อยู่อย่างนี้เลยบอกว่าเอาโอเคถึงเวลาทำงานเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ละคนเขาก็จะมี part แบบพลังงานบวกเชิงลบของตัวเอง
เออ
ที่แบบพร้อมปล่อยออกมาอะไรเงี้ยเราก็จะแบบโอเคอ่ะโอเคแอนเริ่มแล้วนะแอนเอาแล้วนะอย่างเงี้ยเราก็โอเค
เออ เออ
คนไหนน่ากลัวกว่ากันระหว่างสองคนนั้นนะคะ
สามคนเนี้ย เออ
เอาจริงๆแอนเขาจะมีแบบมีมุมอะไรของเขาที่แบบ
คาดไม่ถึง
เหมือนเด็กดื้ออ่ะมุมเด็กดื้ออ่ะ
แต่ก็มีความเป็นลูกครึ่งอะแต่ได้
ใช่ใช่เขาก็จะมีความแบบความพูดความเถียงความอะไรอย่างเงี้ยแต่มาริยาเขาจะเป็นคนมีหลักการ เขาจะมีหลักการมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจริงๆคือเราเหมือนเรามาพูดด้วยประสบการณ์กันมากกว่าแล้วเราก็ สู้ด้วยความสามารถของน้องๆคือน้องๆรอบนี้เก่งทุกคนแล้วก็มีความใจสู้หมดทุกคน
มี feel อยากหยุมหัว mentor กันบ้างไหม
ตกเหรอ
มี feel แบบ
เออคันไม้คันมืออย่างเงี้ย
คันไม้คันมือมี
คือเวลาใครพูดแล้วรู้สึกแบบว่า
มันแบบ
ออกนอกสคริปต์เลยได้ไหมหรือว่า ไว้
แอนน้องแอน
เออ
แอนจะเป็นคนพูดแล้วรู้สึกว่าแบบ
หมั่นไส้เหรอ
หน้านักหน้าตีจริงๆเลยแบบหน้า
หน้าเขาไปใช่ไหมหน้าเขาออก
หน้าเขา เสียงเขาก็ออกแล้วบางทีเขาก็จะแบบมีด้วยสำเนียงด้วยวิธีการพูดของเขาอะไรเงี้ย
อ่ะช้อนการช้อนหน้าเหรอ
อะไรอย่างนั้นมีความแบบ หน้าหมั่นไส้อะหมั่นเคี้ยวมีหลายอย่าง
ตอนนี้พี่แพนก็เริ่มแล้วนะคะเสียงพี่แพนเริ่มแบบ
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ ใช่เพราะทุกวันนี้ฉันโดนยุตั้งแต่เริ่มเข้ารายการ <laughs> มีการแบบจุดไฟตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกตายแล้วแต่ละวันนี้เราใช้ energy เยอะมากในการทำงาน
เออ
เราเคยคิดไหมพี่แพนว่าแอนโทเนียเขาจะเป็นแบบนี้
นางงามมีมง
เออ
นางงามมีมงแต่คนก็มีหลายมุมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นหลายๆด้านของแต่ละคนแต่ว่าในความหลายด้านอ่ะมันก็จะมีอะไรที่เราแบบอยากจะให้น้องๆเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ แต่ละคนมองว่าเราประสบการณ์ก็เยอะกว่าทุกคนเลย
น่าจะได้เปรียบนะ
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
อันนี้แหละคือมุมนี้แหละ
จริงๆ
เพราะว่าถ้าพูดถึงเดินแบบแพนเค้กจะไวรัลตลอดเลยอ่ะคลิปเดินแบบของพี่แพนอ่ะ
ค่ะ ใช่แต่เนื่องจากว่าในรายการมันมีโจทย์ไงเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อโจทย์อ่ะ กับน้องๆอ่ะมันก็เลยมีอะไรหลายอย่างที่มันเป็นความท้าทายที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งคาดเดาไม่ถูก
เราได้เจอพี่แอนทองเนี่ย
ได้เจอแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
พี่แอนมาทีไรโอ้โห
รายนั้น
จะต้องบอกใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ คาดการไม่ถูกอ่ะแล้วก็ปวดหัวเลยอ่ะ พี่แอนจะมาพร้อมโจทย์อะไรที่ทำให้เราแบบฮะไม่รู้มาก่อนแล้วก็มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาสวยๆสง่าเรียบๆแต่แบบฮะ <laughs> พี่แอนเอาอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
คือพอมา
คือ
The Face แพนต้องไปฝึกอะไรเป็นพิเศษไหมอยากรู้ว่าต้องไปแบบเพิ่มตรงไหนเพราะเราก็เก่งไปหมดทุกด้านอยู่แล้ว
ต้องเพิ่มตรงไหนที่รู้สึกแบบว่า
อุ้ย จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราใช้ประสบการณ์ของเราที่เราทำงานมาค่ะในทุกๆด้านที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้มาเราจะเอามาให้น้องๆคือแพนอยากให้น้องๆที่เขามาในครั้งนี้เขาได้พื้นฐานที่ดีและเขาได้สิ่งที่ดีกลับไปต่อยอดเราอาจจะไม่เห็นเขาในรายการ The Face ก็ได้แต่ว่าเขาจะได้เอามันไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆคือเราอยากให้เขาได้รู้ว่าการที่เราอยู่ตรงนี้ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้มันไม่ง่ายนะแล้วเราทำงานมาพื้นฐานคือสิ่งที่สำคัญมากๆและการที่คุณจะเป็นไม่ว่าจะเป็นนางแบบที่ดีเป็นนักแสดงที่ดีคุณก็ต้องมีวินัยที่ดีมีพื้นฐานที่ดีด้วยเช่นกันเราอยากให้เขาได้ประสบการณ์ตรงนี้ไปแล้วก็ไปพัฒนาตัวเองต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อย่างแอนทองกับแอนโทใครปวดหัวกว่ากัน โทหรือทอง
พี่แอนเขาเป็น master mentor เนาะเขาก็จะมีความแบบเหมือนคุณครูใหญ่ที่แบบว่ามอบโจทย์มอบอะไรใหม่ๆที่ทำให้เรายังต้องแบบอ้าวเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เถียงไม่ได้ไงพูดไม่ได้แต่ว่า <laughs> ยังแต่น้องแอน
ในใจ อยากเจ๊งเหรอ
จริงๆแบบพี่แอนไม่แต่ว่าแอนก็คือยังแบบหันไปนั่นกันได้แอนโทเราก็ยังจะแบบว่า
แอนโทอะ ฟาดกันได้
ฮะก็จะมีคำแบบมีการเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จริงๆพอได้มาทำแล้วมันคือมันตามสคริปต์หรือว่ามัน วันเออ
อินโพไว้เอง
จริงๆ มันไม่ได้มีสคริปต์อะค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นเรียลิตี้อะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เรา มันเกิดขึ้นตรงหน้า มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่มันก็จะมีกรอบของว่าเอ้ยคลาสนี้เราทำอะไร มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่เราอยากรู้อยากถามอยากอะไรเงี้ย มันคือสิ่งที่แบบสดณตรงนั้นจริงๆเลย
แพนกดดันไหมด้วยความที่เราเป็น mentor ตำนานใหม่ คนก็ต้องไปเปรียบเทียบตำนานเก่าอย่างแม่เกด
ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเป็นนางแบบเราเคารพพี่ๆอยู่แล้ว แล้วก็ความเป็นเขาเรียกว่าพี่ๆเป็น role model อ่ะของการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพี่ๆมาแพนว่าแต่ละคนมี character ที่ไม่เหมือนกัน คืออยากให้คนมองว่าใน The Face Season ใหม่อะค่ะอยากให้เปิดใจ แล้วก็ใน character ใหม่ๆของเราทั้ง 3 คนอ่ะมันก็จะมีอะไรที่แน่นอนว่าไม่เหมือนพี่ๆที่เราเคยเห็น แต่สิ่งที่เราจะให้น้องๆ หรือว่าความเต็มที่ความตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมา เต็มที่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะก็อยากให้โอกาสพวกเราทุกคนด้วยค่ะ
แต่อีกเสียงหนึ่งเขาบอกว่าแพนเอาอยู่ เพราะว่าหลายคนก็เชียร์ตั้งแต่มีชื่อเล็ดลอดมาว่าแพนเค้กต้องติดหนึ่งใน mentor แพนเอาอยู่
แพนก็พยายามเต็มที่จริง ๆ แล้วเพราะว่า The Face มันจริง ๆ มันไม่ใช่แค่รายการนะแต่มันแบบมันมีเรื่องของคนความรู้สึกเนาะหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องเอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องแบบโหใส่เต็มใส่เต็มทุกอย่างจริง ๆ เลยบอกว่าอันนี้เป็นอีกงานที่ยากแล้วก็ท้าทายมากค่ะ
แล้วกับคำว่า
จริงๆจริงๆจริงๆพอถ่ายเสร็จแล้วกลับบ้านไป เราเอากลับไปเก็บมา
เออมันติดไปถึงแบบไป
ไปแบบว่า
มัน
เปรียบ
ไปสร้างมีมที่บ้านกับสามีเรา
มีนอยเหมือนกัน มีกลับบ้านไปแล้วก็แบบ
เออ
เอ๊ยยังแบบเอ้ยยังไงดีนะเอ้ยเรื่องนี้อะไรยังไงดีนะอะไรทั้งๆที่เรารู้ว่านี่คือการทำงานแล้วทุกคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
หมายถึงว่าแต่ไม่ได้เอาอารมณ์อะไปเก็บติดไป
ไม่ได้เอาอารมณ์ติดไป แต่มันมีอารมณ์ของความรู้สึกเออของความรู้สึกตรงนั้นอะไรเงี้ยที่มันแบบกลับไปอะไรเงี้ยค่ะวันสองวันที่ยังรู้สึกว่าแบบ
รู้สึก
เออ
การตัดสินของเราอย่างนี้เหรอ
เหนื่อยแบบ <laughs> ดูแบบเอ๊ะยังไงดีนะ แต่ก็ต้องแบบพยายามปรับใจปรับตัวค่ะ แล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมในทุก ๆ ครั้งของการทำงานจริง ๆ เออ
แล้วกับคำว่าแพนเค้กต้องทำได้ทุกอย่าง
อือฮึ
ที่ทุกคนแบบยกยอว่าเออแพนทำได้ทุกอย่างเนี้ย
ณวันนี้ มันได้ไหม กับคำนี้มันยังกลับมาใช้ได้ไหม
ที่ทุกคนยกยอม
อวยยศอวยยศ
<laughs> เออจริง ๆ แล้ว พยายามทำให้ได้ทุกอย่างดีกว่าเนาะเราก็พยายามเรียกว่าทำเต็มที่ในงานของเราแล้วกันค่ะ ซึ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแล้วก็โอกาสเนาะแพนก็อยากให้น้องๆเขาได้รับสิ่งดีๆจากประสบการณ์ที่เรามีด้วยเหมือนกันค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้คนดูมาอยู่ทีมเราทีมเรามันมีอะไรดี
ค่ะ
นอกจากมีแพนเค้กแล้ว
และมีประสบการณ์ที่ดีค่ะ แพนจะให้คุณได้ทุกอย่างเท่ากับที่แพนได้เรียนรู้มา เอาเป็นว่า 20 ปีที่ทำงานมาเนี่ยรวบตึงแล้วก็จะมาย่อยให้น้องๆให้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว 8 EP ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเราเลยบอกว่าเราอยากให้น้องๆได้อะไรที่แบบเอาไปใช้ต่อได้จริง ๆ แล้วก็ให้เขาได้สนุกในรายการด้วยสำคัญที่สุดคือทำรายการแล้วต้องมีความสุขด้วย ก็อยากให้คนดูมีความสุขด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
แพนถอยหลังนิดนึงถอยหลัง
ขวานิดนึงเห็นป้ายหน่อยเออ
อุ้ยไกลไปนะ
อุ้ยได้ได้
ไกลไป
แขนฉันก็สั้น
ได้ได้เออ แสงได้เออแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะขอแนวนอนค่ะโลโก้เออได้ได้เออมุมนี้เออ
แพนจ๋าอ่ะกล้องพี่นะคะหนึ่งสอง
อย่าไป มอง
รออยู่
สาม
อยู่ในเฟซอยู่
รออยู่
อ่ะขอแนวนอนนิดนึงนะลูกมาโอเคค่ะหนึ่งสองสาม